ยืนจับกลุ่มกันเหรอ แล้วนี่พี่นี่พี่ต้นนะพี่พี่ฝัน นี่น้องแสงดาวจับกลุ่มกันเลยนะ จับกลุ่มกันเลยอันนี้ก็เป็นทรงขึ้นเขาแล้ว พี่ต้น นี่พี่ต้น อันนี้พี่ปลายฝัน จับกลุ่มกันเลยนะ แน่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 อยากเล่นด้วยแน่แน่แน่ อยากเล่นด้วย มามายืนมายืนมายืนเข้าแถวกันมา มาแสงดาวมาลูกมา พี่ต้นมาแล้วนะ มาแล้วแสงดาว พี่ต้นยืนเฉยเฉย ยืนเฉยเฉย ไม่ต้องเดินตามก็ได้ มา มาน้องแสงดาวมา น้องแสงดาวมา พี่ต้นพี่ต้นบอกเฉยๆอยู่ว่า มาเดินมาใกล้ทำไมยืนแถวกันอยู่ เดินเรียงแถวกันอยู่แสงดาวมามาเข้าแถวลูกมา มาเข้าแถวกับพี่แล้ว มาเออมาเข้าแถวกับพี่เนาะ โอ้ยเป็นทรงขึ้นแล้ว เป็นทรงขึ้นแล้ว แสงดาวอ่ะเป็นทรงขึ้นแล้ว เป็นรูปทรงขึ้นแล้วแต่หน้าดำกว่าเขา เฮ้ยจะเท่าไอ้ต้นแล้วเว้ยวันนี้แข็งแรงมาก เน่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 อันหน้าดำมาโชว์แล้วอันหน้าดำมาโชว์แล้ว อันหน้าดำมาโชว์แล้ว อย่าตามไปยืนไปยืนคู่กับพี่ไป เดี๋ยวไปยืนคู่กับพี่เราจะได้ถ่ายรูปกันสวยๆไป เอออย่างนั้นแหละ เน่ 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 เน่คู่หูคู่ฮาเขาเนี่ย พี่ฝันพี่ต้น สีนาคไม่มาเลย พี่สีนาคไปนู่นนู่นพี่สีนาคกินนมอยู่นู่น อืมอย่าทำน้อง ต้นนี่มันชอบอุ่นอัวว่ะ ชอบซน น้องก็เลยซนด้วย น้ำตาไหลแต่เดี๋ยวเย็นให้พ่อบางเอามะนาวใส่ให้อีกเด้อ แมงเจาะตา เด้อ เอ้า เอ้านางเอกนอนแล้วเว้ย พระเอกยังไม่นอนเลยนี่พระเอกนี่มันจ้องจะตามอยู่เนี่ย มันจ้องจะตามอยู่เนี่ยดิ้นไปไหนมันก็จ้องจะตามอยู่เนี่ย มาจ้องจะตามตลอด อะ พี่ฝันเฉยแล้วพี่ฝันน่ะ อันนี้ก็ย่นย่นมาหาย่น นี่ ย่นทั้งเนื้อทั้งตัว <laughs> มาแล้ว มาแล้ว เด็กนะเนี่ยมาแล้วเด็กนะเนี่ยนี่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 เป็นซะอย่างนี้เล่นด้วยนะ เป็นซะอย่างนี้ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วเด้อ รูปหล่อไม่เอาแล้วเด้อไปแล้วไปแล้วไปแล้วกลับแล้ว น้องเขากินนมอิ่มเมื่อกี้เนี่ยกินรอบสอง น้องเขากินรอบสองไปแล้ววันนี้ แฟบไปแล้วสี่หัวรอบสองกลางคืนกินเองเด้อทีนี้เด้อ ตัวใหญ่ละเป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้ว ได้เดือนเมื่อวาน ถึงหน้าดำก็สวย ตัวใหญ่เนาะ ถึงหน้าดำเขาก็สวยเนาะ เอาทำสวยๆหน่อยเอา ทำสวยๆหน่อยแสงดาว แสงดาว น้องแสงดาว กินนมอิ่มเหรออะ น้องกินนมอิ่มแล้วเหรอ ดำดำดำแต่หน้าแหละเนาะ แต่ที่อื่นเขาก็แน่ที่อื่นเขาก็เป็นสีนี้อยู่ อย่าว่าเขาดำทั้งตัวเขาดำแต่หน้านี่เขาก็เป็นสีแดงอยู่ เนี่ย เนี่ย เขาก็แดงอยู่เขาก็ดำแต่หน้าเขานั่นแหละ อืม อืมเขาก็สวย เนี่ย เขามีหน้ามีตาขอบตากับจมูกเขานี่แหละ เนี่ย ที่อื่นเขาก็สวยล่ะนี่นี่นี่ นี่ นี่ แข้งขาใหญ่แล้วนี่ เอาพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปจับกระเบื้องช่วยตะบังก่อนเด้อ แสงดาวนอนอยู่นี่เด้อพี่เขาก็นอนอยู่นั่นแล้วนะ น่ะ น่ะนอนแล้วนอนกันหมดแล้ว แต่พี่นาคไม่นอนเลยนะ